ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาค่ะ หรือว่าตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าใครที่เคยดูนะคะสำหรับหนังเรื่อง Jurassic World น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีทราบไหมคะว่าเขาชื่ออะไร เขาชื่อว่าพี่บลูค่ะ หรือว่า โอ้ นะคะเวโลซีรัปเตอร์นั่นเองค่ะ สำหรับเจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ดูจากเขี้ยวก็เดาได้เลยว่าเขาทานอะไรคะกินเนื้อเป็นอาหารนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆระวังตัวนะ ระวังนะคะ นะคะ เจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ทานเนื้อเป็นอาหารค่ะ อ้าว ชอบมากเลยนะ ชอบมากเลยทานอาหารได้จริงๆนะคะ เมื่อวานนี้มีคนมอบป๊อปคอร์นด้วย ต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นเช้าที่สดใสมากๆนะคะ เช้าใกล้เที่ยงละสำหรับท่านใดที่อยากจะพาเด็กๆนะคะ
ไม่มี
เข้ามาชมบรรยากาศด้านใน Dino Fest ค่ะสำหรับ
โอ้ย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 
Dino Fest ของเราก็จะแสดงรวบรวมไดโนเสาร์นะคะ หลายสิบสายพันธุ์โชว์อยู่ด้านในตอนนี้ แล้วก็ทุกๆสายพันธุ์มีเอกลักษณ์ค่ะโดดเด่นต่างกัน
โน่นโน่นอยู่กับแม่
เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จัก รวมไปถึงสัมผัสประสบการณ์โลกล้านปีที่สูญหายหรือว่านะคะสูญพันธุ์ไปแล้ว วันนี้เรานำกลับมาทำให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ นักศึกษาแพทย์ที่มีบัตรนะคะ แล้วก็ผู้พิการทุกท่านค่ะ รวมไปถึงเด็กๆที่สูงต่ำกว่า 90 เซนเข้าฟรีกันไปเลยค่ะ ทุกท่านที่วันนี้พาน้องๆมาส่วนสูงไม่เกิน 90 เซนเข้าฟรีนะคะ แล้วก็ 91 เซนไปจนถึง 120 เซนค่ะ เราคิดแค่เข้าแค่ 50 บาทเท่านั้นเอง ไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยมีมูลค่าสูงมากๆ เพราะว่านะคะสร้างมาด้วยความใส่ใจ แล้วก็ใส่ detail ใส่เทคโนโลยีให้เขาเคลื่อนไหวได้จริงๆค่ะ ถ้าเข้าไปดูด้านในไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้จริง แล้วบางสายพันธุ์มีเสียงร้องนะคะ สร้างขึ้นมาตามหลักชีววิทยาเลย ทางเข้าจะอยู่บริเวณด้านหน้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะคะ ขวามือนี้เองค่ะ เดินออกไปแล้วก็สามารถติดต่อนะคะ เพื่อซื้อตั๋วได้ เด็กๆที่สูงต่ำกว่า 90 เซนเข้าฟรีนะคะ แล้วก็ 91 เซนไปจนถึง 120 เซน 50 บาท
จับได้เนี่ยลูกจับได้
ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่หรือว่าน้องๆที่สูงเกิน
จับได้
121 เซนค่าเข้าแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถเข้าออกได้เลยตลอดทั้งวัน ท่านใดที่บอกว่าเดี๋ยวต้องพาน้องๆไปเรียนพิเศษ พาไปทานอาหาร หรือว่ พาไปซื้อของ เดี๋ยวช้อปปิ้งเสร็จแล้วทานอาหารเสร็จแล้วกลับมาเดินซ้ำได้นะคะ โชว์ตราประทับแล้วก็บัตรผ่านประตูให้ดูได้เลยเห็นไหมคะ
นี่ไงจับ
ถ่ายภาพได้นะ
เนี่ยไป
ข้างหน้านี้ก็จะมีเป็นมุมให้เด็กๆได้เก็บภาพความประทับใจกันด้วยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ก็เด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้เวโรซีแรปเตอร์ของเราเป็นตัวเก่งนะตัวนี้ชื่อว่าพี่บลูนะคะ ถ้าได้ดูเรื่อง Jurassic World น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน character ที่เราจำได้ แต่ว่าใครที่อยากจะดูเวโรซีแรปเตอร์ตัวจริงเนี่ยว่าเขาใหญ่แบบนี้หรือเปล่า ลักษณะเป็นแบบนี้จริงๆไหม ไปดูได้ตามตัวที่เราสร้างมาตามหลักชีววิทยาด้านซ้ายมือขยับ